กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์ถึงสิ่งนี้แต่ในส่วนของทาง เอฟ ซี กลับคิดหนักถึงเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นเนาะบาดที่นี่พี่น้องอ่าล่าสุดที่เพิ่นได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับโพสต์เกี่ยวกับที่ทางคุณแพรวพราวนั่นเอง ลงรูปทางแพรวพราวแล้วก็น้องนาริตะ แล้วก็น้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แคปชั่นแบบนี้ เกิดเป็นแพรวพราวปวดขี้ผิดติว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้อง แต่ทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะทางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของทางป้าแจ๋วก็กลัวสิ่งนี้ บอกว่า ป้าแจ๋วคะ เมื่อวานอ่านเจอว่าทางทนายทางโน้น บอกจะฟ้องร้องให้น้องสองคนไปอยู่กับทางโน้นว่าซั่นว่า มันจะเป็นไปได้หรือคะ มันคิดถึงขั้นนี้แล้วค่ะ เราต้องสู้จนสุดฤทธิ์นะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้ว่าทางทนายอีกฝั่งนี่ คือบอกว่าจะฟ้องร้องให้น้องสองคนไปอยู่กับทางฝั่งพ่อนั่นแหละพี่น้อง อ่า ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เลยคิดยากเนาะว่าในส่วนของถึงขั้นนี้แล้วตีประมาณนี้ เราต้องสู้จนสุดฤทธิ์นะประมาณนี้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านอื่นก็เลยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขอตอบนะคะ จากคนมีประสบการณ์ น้องเราเป็นทนาย มีลูกแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส พอเลิกกัน น้องเราฟ้องจะเอาลูกยังแพ้เลยค่ะ ขนาดเป็นทนายเพราะศาลเขาให้สิทธิ์แม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า แต่ตอนนี้พ่อกับแม่สิทธิ์เท่ากัน ตามศาลตัดสินค่ะ เรื่องจะฟ้องไหม เป็นเรื่องของเขาจริงๆว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ใช่แม่มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มันฝันกลางวันค่ะว่าซั่นว่า เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่า ทางนี้บ่ได้ขาดตกบกพร่องอีหยังประมาณนี้พี่น้อง หรือจะว่าบ้านเขาหลังหลายร้อยล้านกว่าแพรวพราวลูกจะมีความสุขกว่า หรือประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์ท่านอื่นเนาะเพิ่นก็เข้ามาตอบกลับเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าต่อให้ถึงขั้นนั้นศาลท่านก็คงเห็นอ่าถามน้องๆก่อนว่าจะอยู่กับใครว่าซั่นว่า แต่ทางแม่ก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องในการดูแล อย่าเพิ่งไปคิดมากตรงนั้นเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางท่านนี้เพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวไปคิดยาก ให้กำลังใจคนที่เรารักกันดีกว่าว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาเว้าแล้วก็ถกถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่มีทางคอมเมนต์ที่เพิ่นก็คิดยากในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ของทาง เอฟ ซี เพิ่นก็มาเว้าถึงในกรณีที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์ บอกว่าเกิดเป็นแพรวพราวปวดขี้กะผิดติประมาณนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ มาคอมเมนต์ว่าแบบนี้ทันทีพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นพี่เด้ว่าซั่นว่า แนะนำงดออกสื่อทุกช่องทาง แล้วจะดีขึ้นค่ะว่าซั่นว่า เมื่อเราเลือกแล้วในทุกอย่างทุกการกระทำในโลกโซเชียล ย่อมมีคนชอบและคนไม่ชอบว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ถ้ากระแสไปในทางเดียวกัน อย่างเป็นเอกฉันท์เราต้องพิจารณาตัว แก้ไขปรับปรุงตัวเองว่าซั่นว่า ทาง เอฟ ซี ท่านนี้ก็พิมพ์บักอย่างยาวพี่น้องบอกว่า เราเลือกเองทำเองก็ต้องยอมรับในผลที่สิเกิดเพิ่นว่า นี่คือสังคมโซเชียล โลกของโซเชียลเพิ่นว่า และศึกษากฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่าซั่นว่า ให้เข้าใจเพราะทุกคลิปทุกการกระทำที่เราลงไป อาจเป็นคุณและเป็นโทษได้ตลอดเวลาว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าท่านนี้ก็ได้บอกว่ามันเกี่ยวกับคนจ้ามันไม่เกี่ยวกับการลงคลิปหรอก คนที่รักเขาก็ว่าน่ารัก คนที่ไม่ดี รักให้ตายมันก็ไม่รักเขาว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มันไม่ผิดหรอกถ้าทำอะไรแล้ว ตัวเองผิดแล้วรู้จักขอโทษว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็หลายคนหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เว้าถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าเฮ็ดอีหยังก็ผิดเบิดซุอย่างนั่นล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า